สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่าน มื้อนี้ยายม่วนก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดนาปังล่ะพี่น้องเอ้ย นาน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมแล้วก็ยายม่วนก็ได้ข้าวน้อยๆสอบหนึ่ง ก็เลยมีความคิดว่าสิเฮ็ดข้าวนาปังสิได้บาดนี้ยายม่วนก็เริ่มลงมือหว่านเด้บาดนี้พี่น้อง หว่านเอาเองเด้ พ่อบ้านลาวจักอยู่ไส ยายม่วนบ่เห็นลาวมื้อนี้ จักลาวไปไสมื้อนี้เอ้ย เอาข้าวมาแล้วจักย่างไปไสพี่น้องเอ้ย ยายม่วนก็ฟ้าวหว่าน ฟ้าวหว่าน ฟ้าวหว่านแล้ว บ่ย้านมันนานแล้วเนาะ รถไถเพิ่นมาปั่นให้แหม ให้รถไถเพิ่นมาปั่นให้ บาดนี้ยายม่วนเฮ็ดข้าวปังอีหยัง ยายม่วนเฮ็ดข้าวปังแดงเด้อพี่น้องเด้อ ยายม่วนไปซื้อเอาอยู่อันโรงสี โรงสีข้าว โรงซื้อข้าวนั่นแหม รับซื้อข้าวนั่นแหมพี่น้อง ยายม่วนไปซื้อเอานำเพิ่น กิโลละ 15 บาทเด้นี่พี่น้อง เฮาบ่มีเนาะ เฮาอยากได้พันธุ์แม่นบ่ เฮาก็ต้องไปซื้อเพิ่น กิโลละ 15 บาท ตอนนี้ยังมีเด้อ อยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันยายม่วนซื้ออยู่อันโรงสีซุมชนอยู่พุ้นละ ทางบ้านโนนแดงพุ้นละพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็เบิ่งคลิปยายม่วนแล้วก็อยากหว่านก็ไปซื้อเอาเด้อจ้า เหลือบ่หลาย ยายลาวว่าเหลือประมาณ 30 กระสอบนี่แหละว่าซั่น ยายม่วนซื้อมากิโลละ 15 บาท เนี่ย ซื้อมาสามกระสอบเด้อพี่น้อง 1,000 กว่าบาทนี่แหละ ยายม่วนก็จะเฮ็ดเนาะพี่น้อง ยายม่วนก็บ่มีข้าวแหม ยายม่วนบ่ได้ข้าวแหม น้ำท่วม น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วม วิธีเฮ็ดนาปังแห้งนี่เด้อพี่น้อง ขั้นแรกไถดะไว้ประมาณ 3-4 มื้อนี่แหละ ยายม่วนไถดะไว้ หัวตะแล้วจากงานอิหยังต่างๆ ก็ได้มาไถดะไว้แม่นบ่ พอไถดะไว้แล้วเรียบร้อย ก็มาปั่นเด้พี่น้อง เอารถเนี่ย เอารถไถใหญ่เนี่ย เพิ่นมาปั่น ปั่นโรตารี่ ปั่น ปั่นให้แห้งให้มุ่น ปั่นแห้งมุ่นแล้ว เฮาก็หว่านข้าวเลยพี่น้อง คือยายม่วนหว่านนี่แหละ หว่านข้าวลงไป หว่านข้าวลงไปเลย หว่านให้ทั่ว หว่านถี่ๆ เด้อพี่น้อง หว่านถี่ๆ เด้อ เฮาบ่ได้เฮ็ดอันนาปังที่ว่าเฮ็ดอันเทตม เฮาต้องหว่านถี่ๆ เลยจ้ะ หว่านเพื่อเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ หว่านเลย ยายม่วนซื้อมาสามสอบ ยายม่วนหว่าน หว่านสิหว่านสิหมดนั่นล่ะ พ่อบ้านลาวบ่หว่านหมด จักลาวหว่านจั่งใดพี่น้องเอ้ย มาหว่านซอยยายม่วนก็ได้ ยายม่วนบอกว่าหว่านถี่ๆ ก็ยังให้ข้าวปลูกเหลืออยู่ ยายม่วนละเมื่อย บาดที่นี่หว่านแล้วแล้วเด้พี่น้อง บาดนี้หว่านแล้วแล้ว ผู้ใหญ่บ้านลาวก็มาปั่นให้ ให้ผู้ใหญ่บ้านบ้านแค่มาปั่นให้ ให้ผู้ใหญ่บ้านแถวนี่แหละ ลาวมาปั่นให้เด้อพี่น้อง ปั่นแล้วยายม่วนก็สิเป่งน้ำลงเด้อพี่น้อง บาดนี้ หว่านแล้วแล้ว เป่งน้ำลงเลยจ้ะ นี่ แล้วก็รอติดตามกันไปเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด พุ้นรถปั่นอยู่พุ้น พุ้น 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 ผู้ใหญ่บ้านปั่นอยู่พุ้น บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องติดตามไว้ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง เฮ็ดข้าวนาปังแห้ง ยายม่วนบ่เคยเฮ็ด ว่ามันสิได้ผลบ่จั่งซี้แหม ยายม่วนก็สิลงถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ว่า มันสิเป็นตาเฮ็ดต่อบ่ มันเป็นตาไปเฮ็ดตามบ่จั่งซี้แหมพี่น้องเอ้ย ยายม่วนก็มักทดลองเนาะ ทดลองถูกแหน่ผิดแหน่ แต่ว่าอันทางบ้านโพธิ์เพิ่นก็เฮ็ดแล้วล่ะพี่น้อง น้องบ้านโพธิ์เพิ่นเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ผล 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 ขึ้นดี เพิ่นบอกว่าให้ปล่อยน้ำลงเลย ปล่อยน้ำลงไว้คืนหนึ่ง แช่ไว้คืนหนึ่งหรือ 2 คืนนี่แหละเพิ่นว่า แล้วก็ปล่อยถิ่มเพิ่นว่า นี่ยายมนก็สิเฮ็ดตามเพิ่น ก็สิปล่อยได้แหน่บ่ปล่อยได้แหน่แล้ว นายายมนมันหลุบเนาะพี่น้อง มันอยู่ใต้เนาะ นี่แหละก็คอยเบิ่งไปว่ามันสิแล้ว มันสิงามสิทั่วส่ำใดพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายมนแหน่ ยายมนเฮ็ดข้าวนาปรังปีแรกพี่น้อง <laughs> ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้แจ้งเตือนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละการเฮ็ดนาปรังแห้ง ไถรอบหนึ่ง แล้วก็ปั่นรอบหนึ่ง แล้วก็หว่านข้าวแห้งเลย แล้วก็มาปั่นอีกรอบหนึ่ง ก็เสร็จขบวนการพี่น้อง ดินซุ่มๆ อยู่เด้อน่ะพี่น้อง เพิ่นปั่นอยู่นั่น ดินซุ่มๆ อยู่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่อยเอาน้ำเข้าก็ได้พี่น้อง หรือว่าประมาณ 4 มื้อจังซี้ล่ะ ขอบคุณที่พี่น้องรับชมรับฟังหลายๆ ถ้าติดตามกันอีกทีหนึ่งว่ามันเกิดดีบ่ จนฮอดข้าวใหญ่จะได้เกี่ยวพุ้นล่ะพี่น้อง